สวัสดีครับช่องเสือน้อยmonggonnoi ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับอยู่หน้าวัดสุนทรประดิษฐ์ ซ้ายมือครับวัดสุนทรประดิษฐ์ ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกกำลังพาทุกท่านเดินทางไป หน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ตำบลท่าโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับใช้ทางหลวงเส้นนี้ครับทางหลวงหมายเลข 1065 ครับมุ่งหน้าตรงไปแล้วไปใช้ถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกหรือทางหลวงหมายเลข 126 ไปจนถึงแยกหนองอ้อครับ แล้วเลี้ยวขวาใช้ทางหลวงหมายเลข 117 ไปทางจังหวัดพิจิตรครับซ้ายมือที่ว่าการอำเภอบางระกำครับ เราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำยมครับมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ไปตัว จังหวัดพิษณุโลกก็ใช้เส้นนี้ครับขับตรงไปไปไหว้ หลวงพ่อพระพุทธชินราช ไปวัด ใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ไปวัดนางพญาไปทางนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นสะพาน ข้ามแม่น้ำยม เราขับตรงไปเรื่อยๆ ศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆ ข้างหน้าเป็นสามแยกครับไปตัวจังหวัดพิษณุโลกตรงไปครับไปจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ไปกรุงเทพเลี้ยวขวาครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าครับสามแยกข้างหน้า เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข126หรือถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกครับมุ่งหน้าตรงไป ตัดกับทางหลวงหมายเลข117ครับที่แยกหนองอ้อ ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับขับตรงไป ไปจังหวัดเพชรบูรณ์ไปจังหวัดอุตรดิตถ์ไปจังหวัดเลยตรงไปครับใช้เส้นนี้ไปครับ ไปแยกอินโดจีนไป อำเภอวังทอง ตรงไปครับ ข้างหน้าแยกหนองอ้อตัดกับทางหลวงหมายเลข117ครับเลี้ยวซ้ายไปตัวจังหวัดพิษณุโลกตรงไปอุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ตรงไปครับพิจิตรนครสวรรค์เลี้ยวขวา ไปมอนเรศวรเลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวขวา ชิดขวาไป เลี้ยวขวาครับ แยกหนองอ้อ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข117ครับมุ่งหน้าตรงไปผ่านจังหวัดพิจิตรไปจนถึงนครสวรรค์ครับม.นเรศวรขับตรงไป ไปม.นเรศวรเบี่ยงออกซ้ายใช้ทางคู่ขนานด้านซ้ายมือครับเลี้ยวซ้ายเราขับตรงไปครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ได้ครับเป็นแยกไฟเขียวไฟแดง ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับทางเข้าม.นเรศวรมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวร ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับด้านซ้ายมือครับมหาวิทยาลัยนเรศวร